สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงประโยชน์ของถุงกันน้ำ Feelfree ขนาด 10 ลิตรนะฮะ นี่นะครับอาจจะถ่ายเห็นปลาเล็กน้อยได้นะเอ็มนี่ครับนอกจากที่จะใช้สำหรับกันน้ำได้แล้วนะครับ ยังสามารถใช้ประโยชน์ด้วยการนี่ครับ เพียงบิดบิดม้วนๆอย่างน้อย 3 รอบนะครับ ล็อกปั๊บแล้วก็ให้เป็น ถุงสำหรับช่วยชีวิตเด็กน้อยได้ครับ น้ำหนัก carrying load เดี๋ยวลองมาดูครับว่าประมาณเท่าไหร่ ช่วยกดหยุดไว้แป๊บนึง สวัสดีครับอิมเอมตอนนี้โอ้ยสมว่าอิมเอมกำลังจะจมน้ำหาอะไรไม่ได้เลย เอาถุงกันน้ำ10 ลิตร เรียบร้อยนะครับ รับไปครับ โอ้ย ช่วยเหลือตัวเองด้วยลูก เกาะไว้ เกาะยังไง เกาะอย่างนั้นแหละ ลอยไหมครับ ลอยบุ๋งเลยครับ เห็นไหมฮะ นี่ครับคือประโยชน์ของถุงกันน้ำจาก Feelfree ขนาด 10 ลิตร เกาะได้สบายหายห่วง นะครับ ตอนนี้ราคาพิเศษนะครับ หาเงิน สมทบเขาเรียกว่าการเดินทาง Aqua Caring Network สร้างเครือข่ายร่วมรักน้ำกันนะครับ 10 ลิตรนะครับ ราคาเพียง 400 บาทเท่านั้นนะครับ ส่วน 300 5 ลิตร ราคา 350 บาทครับผม ใครสนใจทักมาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ